เครื่องมือก็คือมีอะไรบ้างที่ใช้งานจริงๆนะ ช่างหลายคนเนี่ยก็คือเราจะแบบคิดว่าตะไบมันจับแค่ถูเดียวจริงๆก็ต้องมีถูวิธีการถูด้วย slope ถูยังไงให้กินพลาสติกได้เร็วที่สุดไม่ใช่ถูตรงๆกันเพราะจะ slope นะครับถูแล้ว slope ด้วยนะครับ แล้วก็ตะไบเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็นตะไบให้ดูดีๆนะมันจะมีหยาบแล้วก็ ละเอียด ใช่ไหมส่วนใหญ่เราต้องใช้หยาบ เราต้องดูชิ้นงานด้วยแต่ชิ้นงานนี่ถ้าว่าไม่หยาบมากเราก็ใช้ตะไบลงละเอียดไปเลยงานใกล้จะเสร็จแล้วก็ลงใช้ตะไบละเอียดไปเลยเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่างานมันก็ผิวก็จะเงาแล้วไปใช้หยาบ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 เสร็จคุณต้องใช้ตะไบละเอียดตีมันตามขั้นตอนน่ะ กลายเป็นว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้ลงไปขัดกระดาษทรายก็ไม่หายเพราะกระดาษทรายมันเป็นกระดาษทรายที่ละเอียดอยู่แล้วครับนะ หยุดชั่วคราวก่อน โอเคนะครับกระดาษทรายพวกนี้มันจะมีแบ่งมันเนี่ยมันเขียนว่า P 320C คือเบอร์320หยาบอีกหน่อยก็อาจจะใช้เป็น208 220ก็ได้นะแล้วก็ละเอียดมันเนี่ยเวลาเขาใช้งานเงาเงาเรียบๆนี่เขาใช้ถึงเบอร์600มันมีเขียนว่า600อยู่จนถึงเบอร์1,000ก็มีนะครับ เราหลักๆก็คือพูดง่ายๆว่าใช้320กับ600เยอะที่สุดแล้วนะครับ ทีนี้กระดาษทรายเนี่ยเวลาจะขาดก็คือคู่กับ ลงตะไบหยาบตั้งงานมันหยาบแล้วนะมาลงตะไบหยาบไปจบก่อน แล้วก็อาจจะเรียกเรียกกลางๆแบบนี้เรียกว่ากลางๆนะครับนี่ครับ กลางๆนะ เนี่ยครับอันนี้จะหยาบกว่านี้เราดูผิวก็รู้แล้วเนี่ย ใกล้ๆเลยครับใกล้ๆเลย เห็นไหมครับเห็นนะ อันนี้เล็กๆก็จริงเขาเรียกว่าตะไบหางหนูอ่ะ แบบนี้โค้งๆข้างหน้าเขาเรียกว่าตะไบพงปิงมันจะมีหน้าหนึ่งเรียบหน้าหนึ่งโค้ง นะครับเห็นไหมครับหน้าเรียบอันนี้หน้าโค้งเห็นไหมครับ หน้าเรียบหน้าโค้งนะครับ ตะไบถ้าว่าดีๆนะยี่ห้อดีๆนะตรงนี้มันจะคมด้วยขอบมันคมด้วยมันจะกินด้วย แต่ว่าตะไบถ้าว่าแบบธรรมดาเนี่ยครับขอบมันจะไม่มีฟันเลยเวลาเต่งจะไม่เข้านะครับนะต้องดูตะไบเลือกตะไบด้วย แต่บางอันมันก็มีฟันมาก็มีมันไม่แน่นอนนะเนี่ยมีฟันนะครับเวลาเสียบเข้าเหลี่ยมอะไรได้นะครับ ก็จะมีตะไบหลายแบบนะก็คือจะมีกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมใช้ได้ครับนะครับตะไบกลมไว้เต่งพวกที่เกี่ยวกับเป็นรูปหล่อเนี่ยเวลาเต่งเขี้ยวเต่งอะไรได้ ทีนี้มาเต่ง ให้ฝึกกับเต่งเรียบๆหาเศษพลาสติกก็ได้ให้ขัดเงาให้เป็นก่อนนะครับนะ ก็คือ ตะไบเวลาเต่ง เนี่ยครับให้เต่งอย่างนี้ครับ เต่งให้เป็นนะครับเวลาเต่งต้องโดนหน้าเขานะดูต้องเรียบใช่ไหมเวลาเต่งต้องเรียบเราต้องวางได้เลยนะ ต้องวางให้ได้นะครับให้เรียบเต่งให้เรียบก่อนสมมติว่าขั้นตอนนี้ลงตะไบไปแล้วเราจะเอาสักจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับลงตะไบไปแล้วนะอันนี้คือหยาบแล้วใช่ไหมครับมาตะไบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับตะไบละเอียดเราจะใช้วิธี เอา เอาละเอียดนี่ก็ได้ครับอาจจะจับถูอย่างนี้ก็ได้นะครับนะถูให้เราเห็นเนี่ยว่าอันเนี้ยลบไปเลย หรือว่าเราจับอย่างนี้ก็ได้ก่อนก็ได้ครับก็แล้วแต่นะครับจริงๆมันจะมีตะไบอันยาวๆ20 เซนของเยอรมันจะแพงหน่อย อะไรในเกณฑ์นี้ไม่มีนะครับอาจจะเปิดได้นะ จับอันเนี้ย นิ้วกันไว้นะอย่าให้หลุดหลุดบางทีมันจะโดนข้างล่างไง การแบบเนี้ย นะครับถูไปเลยครับถูไปเลย ให้สังเกตดูว่าเรียบหรือไม่เรียบ เนี่ยครับรูปแบบนี้ตีมันจะดูเส้นมีเส้นมียังหยับอยู่ไหมครับนะถ้าจบแล้วครับจบไปแล้วนะครับนะแล้วก็ลงกระดาษทรายกระดาษทรายวิธีจับ จะพูดเร็วหน่อยนะเพราะว่าจะได้คลิปมันจะไม่ได้ ลงยาวเกิน จับพยายามจับอย่างนี้ห้ามจับอย่างนี้ ถ้าจับอย่างนี้เมื่อไหร่เนี่ยเป็นถูกกระดาษทรายกระดาษทรายจะหักบ่หักเมื่อไหร่เนี่ย มาลำสะดุด นะครับจับแบบนี้เลยก็ได้เวลาพับกระดาษทรายอาจจะเราใช้ฝั่งนี้สึกแล้วแล้วก็หมุนด้านหนึ่งก็ได้ครับใช้ระหว่างกลางก็ได้หมดเลยมันใช้ตรงกลางได้ก็ได้เห็นไหมครับจับกระดาษทรายไว้ให้ถูอย่างนี้นะครับ ลงกระดาษทรายที่ถูไว้ เนี่ยเห็นไหมครับมันบ่หักมันสะดุดเห็นไหมสะดุดเลย นะ เห็นไหมครับถูกระดาษทราย นะครับถูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมถูจนฝุ่นไม่มีฝุ่นออกแล้วถือว่ากินกระดาษมันกระดาษทรายกินพลาสติกแล้ว เห็นไหมครับมันจะดูพื้นผิวจะเรียบ มันจะเรียบกว่าแล้วทีนี้ก็ไปตามขั้นตอนอย่างเช่นขั้นตอนเมื่อกี้ไปขัดได้เหมือนเดิม กระดาษทรายก็ลงประมาณนี้นะ แต่ถ้าเป็นกรอบ ก็ไปเหลี่ยมไม่คมใช่ไหมแล้วก็แต่งแต่ว่าถ้าคมมาแล้วเราไม่ต้องใช้ตะไบใหญ่ก็จะตะไบเล็กก็ได้ครับ นะฝึกติ่งเลย นะครับฝึกติ่งอย่างนี้ครับ เนี่ยครับเต่งมา เห็นไหม เพราะเวลางานพวกนี้มันตักเลเซอร์มาเนี่ยครับมันจะเฉียงอ่ะต้องแต่งให้เรียบก่อนนะครับนะเพราะว่ามันจะคมๆมันมีอยู่หน้าคมๆก็เหมือนการลบเลยครับเนี่ยลบ เหมือนเดิมเนาะ อย่ารีบนะแต่งง่ายมันละเอียดไปเลยเพราะว่าใหม่ๆเนี่ยมันจะ รีบกว่าให้เร็วยังไงก็ไม่ได้นะครับขอให้งานออกมาสวยนะครับละเอียด นะครับส่วนใหญ่ทำเสร็จแล้วไม่สวยก็ต้องโดนติ อาจจะขั้นตอนนี้ต้องไปนั่งแก้ครับถึงงานถ้าไม่แก้ก็ไม่สำเร็จหรอกต้องไม่จะไม่เป็นหรอกครับ ไม่มีคนไหนไม่มีช่างไหนที่ทำทีเดียวสำเร็จไม่มี นะครับเนี่ยถูนี้ก็ขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ แนะนำนะเวลาขัดเหลี่ยมขัดยังไงเอาเราจะขัดที่ กลมๆก่อนใช้ตะไบกลมใช้กระดาษทรายที่ม้วนกลมๆขัดที่เราได้ก่อนนะขัดที่ได้เหลี่ยมมันจะไม่ถึงก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเราก็มาขัดทีหลัง เอาขัดที่เราเห็นก่อน พยายามขั้นตอนนี้นะครับแต่กระดาษทรายเนี่ยครับอย่ายาวเกินไปเนาะ เอาสั้นๆก่อนอ่ะอันนี้มันจะเร็วงานจะออกมาเร็ว นะครับ ขัดทั้งสองหน้าเลยครับหมุนอย่างนี้ครับนะมือหมุนไปด้วย อ่ะทีนี้เหลี่ยมอย่างที่บอกเมื่อกี้เราสุดท้ายเรามาขัดเหลี่ยมทีหลังเนี่ยครับจากเนี้ย บีบเป็นเบนๆหน่อยนะแล้วก็ขัดที่เหลี่ยมมาเลย เห็นไหมมันจะขัดถึง บีบที่บินคมๆหน่อย นะ เนี่ยขั้นตอนการขัดกระดาษทรายครับก็คือจบแล้วในขั้นตอนแล้ว แล้วก็ไปขัดเหมือนเมื่อกี้ โอเคครับโอเคอยู่